まだ踊ってないやついる？
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนระบบเกมเบื้องต้นนะ คือระบบการต่อสู้ของเกม Reverse 1999 นะ เอาจริงๆแล้วอ่ะตอนต้นเกมมันสอนเราอยู่แล้วล่ะครับ แต่เผื่อใครไม่เข้าใจนะ ผมมาอธิบายเพิ่มเติมให้นะครับ อันดับแรกเลยเรามาพูดถึงเรื่องการ์ดก่อน การ์ดด้านล่าง การ์ดด้านล่างเอาไว้ใช้ action ตัวละครนะ เห็นไหมครับว่าการ์ดแต่ละใบมันมีหลายประเภทตรงด้านล่างเห็นไหมครับ มีคำว่า Attack Buff แล้วอื่นๆก็มีพวก Debuff Counter Heal อะไรพวกนี้ครับ ประมาณนี้นะ ส่วนเห็นด้านบนไหมที่มีจุดส้มๆอะครับ มันจะมีดาวหนึ่งอัน มีทั้งหมด3ดาวนะครับ ก็คือมันสามารถเพิ่มขั้นได้โดยการผสมการ์ดชนิดเดียวกันนะ ต้องเป็นชนิดเดียวกันนะครับ อย่างเช่นอย่างการ์ดลูกปืนเนี่ย เดี๋ยวผมลองผสมนะ เห็นไหมครับ เป็น2ดาวแล้ว ถ้าจะเพิ่ม2ดาวก็ต้องเอาการ์ดเดิม1 1เป็น2แล้วก็2มันบวก อันนี้ก็เป็น3ครับ ประมาณนี้นะ ต่อไปเราพูดถึงค่า action ครับ AP นะ Action Point เห็นด้านบนไหมที่มีรูปที่มีการ์ดดำๆรูปตาครับ3อัน อันนี้คือค่า action ของเราครับ สามารถใช้ได้3ครั้งนะ ค่า action ขึ้นอยู่กับตัวละครในทีมที่เหลือของเรานะครับ อย่างเช่น ถ้าสมมติตัวละครเราเหลือ3ก็ได้แค่3ก็ทำได้3ครั้ง แต่ถ้าเหลือ2ก็ได้แค่2ครั้ง เหลือ1ก็คือได้แค่1ครั้งเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ข้อควรระวังในการใช้ค่าไอ action point ใน AP อะไรเนี่ย ถ้าเราลากรวมการ์ดมันจะนับด้วยนะเดี๋ยวดูนะครับ เหมือนเดิมนะลากการ์ดเดิม ผมรวมการ์ดที่เป็นการ์ดลูกปืนอ่ะ เห็นไหมครับ มีคำว่า move เราใช้ action ไปแล้ว1ครั้ง ก็เหลือแค่2ครั้งเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ใช้ได้แค่2ครั้ง เพราะว่าครั้งแรกเรากด move ไปแล้ว มันคิดด้วยนะ ระวังตรงนี้ด้วยฮะ ต่อไปเราพูดถึงนี่กัน เห็นจุดสีทองทองบนตัวละครไหม อันนั้นคือค่า ulti ครับ ถ้าเราเก็บจุดสีทองเต็ม เราจะสามารถใช้ ulti ได้ครับ และการเพิ่มจุดทองเพิ่มจุดทองบนหัวของตัวละครทำยังไง ก็คือ action ตัวละครและก็การรวมการ์ดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อย่างน้องไอ้หัวชมพูเป็นรูปธนูมันใช้ธนูใช่ป่ะครับ เดี๋ยวผมรวมการ์ดนะ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวดูจุดทองบนหัวของตัวธนูนะ เห็นไหมครับ action เพิ่มเป็น2จุดแล้วเห็นไหมเพราะเรารวมการ์ด และถ้าเราใช้การ์ดของน้องธนูทีปุ๊บ ก็เพิ่มอีกจุดเป็น3จุด เห็นไหมครับ ให้การใช้การเพิ่มจุดสีทองอะ ไม่ว่าการ์ดระดับใดจะเพิ่มแค่จุดเดียวนะ เห็นไหมครับ เป็นทั้งหมด3ดาวแล้วไอ้3จุดแล้วเห็นไหมครับ เราใช้การ์ดต่อนะ เป็น buff นี้แล้วกันไอ้ buff นี่ครับ เพิ่มจุดเดียวเห็นไหมฮะ
百発百中。
そう、この台は硬い。
るで本物のようにな。
แล้วเมื่อกี้เห็นไหมครับที่การ์ดตอนที่การ์ดรีมันรวมให้เลย ทำไม ulti ขึ้นพอดีครับเห็นไหมฮะ นี่ครับ ulti skill เป็นแบบนี้ครับเห็นไหม น้องตัวชมพูครับ มี ulti และ skill เป็นรูปแบบนี้นะ เราใช้ ulti ครับ แล้วก็สามารถเติม action ได้เลยนะแบบใช้ ulti ปุ๊บไอจุดทองจะหมดเราก็เติม action ได้เลย โดยการใช้ skill ธนูนี่ครับน้องตัวชมพูนะ เติมไปอีก2จุดครับ
うちの嫌だね。
ปุ๊บเห็นไหมฮะ ใช้ skill ต่อ ได้อีก2จุดเห็นไหมครับน้องหัวชมพูได้2จุดแล้ว ต่อไปเราพูดอีกระบบหนึ่งเห็นด้านซ้ายล่างไหม ระบบเมโลดี้ครับ นี่ครับอันนี้คือเมโลดี้ที่เราได้ตั้งแต่แรกเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าทำอะไรได้มั่ง อันแรกคือ random ใหม่ครับก็คือเปลี่ยนการ์ดใหม่หมดเลย เดี๋ยวลองดูนะว่าเป็นยังไงนะ แม้เปลี่ยนการ์ดใหม่หมดเลยไหม ยกเว้น ulti นะ ulti จะไม่เปลี่ยน ulti ก็ยังอยู่นะเห็นไหมครับ เปลี่ยนการ์ดใหม่ อันที่สองนะครับ ก็คือสร้างการ์ดหนึ่งดาวใหม่หนึ่ง สามารถเอาไปรวมการ์ดหนึ่งดาวอะไรก็ได้และที่สำคัญคือจะไม่เสีย action point นะ โดยปกติแล้วถ้าเรารวมการ์ดเราจะเสียค่า AP ใช่ไหมแต่อันนี้ไม่เสีย เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ เห็นไหมฮะ แล้วก็เอาไปรวมการ์ดหนึ่งเฉพาะหนึ่งดาวนะครับ สมมติผมรวมปืนเนี่ยปืนการ์ดปืนเนี่ยการ์ดใบแรกเลยเดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะไม่ใช้ค่า AP นะ เห็นไหมฮะมันจะไม่ใช่ค่า AP ข้างบนเห็นไหมฮะมันใช้ AP แต่ถ้าเรารวมการ์ดทั่วไปมันจะใช้ไง เราก็กดได้เลย
かなり面白いな。
โอเคครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะ gameplay มันมีประมาณนี้นะ เอาจริงมันมีรายละเอียดอีกนะอันนี้แค่เอาแบบการต่อสู้หลักๆเฉยๆว่าเล่นยังไงประมาณนี้นะ โอเคครับสวัสดีก็สวัสดีครับ